การปลูกอ้อยที่ได้ให้ผลผลิตคุ้มค่าเนี่ยหลายคนบอกว่าอยากได้อ้อยไร่ละ สิบห้าถึงยี่สิบ ตัน แต่ส่วนใหญ่เนี่ยอ้อยตอแรกหลายคนทำได้โดยการอัดปุ๋ยเยอะๆเราจะได้ สิบห้าถึงสิบแปด ตัน แต่คุณเชื่อไหมครับว่าคนที่ปลูกอ้อยด้วยการใช้ Booster โฟร์ทรี ฉีดร่วมด้วย จะสามารถลดปุ๋ยเคมีได้ แล้วที่เราเก็บสถิติส่วนใหญ่เกิน ยี่สิบ ตันต่อไร่ครับ ด้วยฉีด Booster และ โฟร์ทรี เป็นประจำเดือนละครั้งเดียวเองไม่ยากครับ เทคสองลืมบอกไปครับ อันนี้อ้อยพันธุ์หรืออ้อยตอแรกนะครับ ยังไม่ใช้ โฟร์ทรี ส่วนแปลงนี้แปลงทดลองของเรานะครับ อ้อยตอสี่ใช้ โฟร์ทรี ฉีดพ่นเดือนละครั้งนะครับ แล้วก็เตรียมที่จะจ้างโดรนมาฉีดอีกสองครั้ง สังเกตไหมครับ อ้อยตอสี่ กับอ้อยพันธุ์หรืออ้อยตอหนึ่ง สูงเท่ากัน ลำต้นใกล้เคียงกัน เชื่อได้เลยว่าผลผลิตเรามากกว่าแน่นอน แล้วเรามาดูนะครับ ปลายปีนี้หรือต้นปีหน้า อ้อยตอสี่ของเราจะเกิน ยี่สิบ ตันไหม